นะครับต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีอ่าบอสนั่นเอง แต่วันนี้ผมจะมาตีบอสหนึ่งครับ เพราะว่าตีบอสสองนี่ ผมคิดว่าผมคงไม่รอดอะตีคนเดียวแล้วเลเวลมัน มันตัวร้อยกับเก้าเก้าอ่ะ เออเดี๋ยวดูให้ดูเอาให้ดู อยู่ไหนว่า เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้อาจจะตีด้วยเหมือนกัน อันนี้อาจจะไม่ตี นี่เก้าเก้าแล้วนี่ก็ตัวร้อย อันนี้ก็ร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ร้อย กามเทศก็ร้อย อันนี้ก็ร้อย นี่ครับ คือ <laughs> ผมได้สุ่มเพชรไปเมื่อกี้ ผมได้ตัวนี้ เป็นตัวที่ผมได้แล้ว อ่า ตัวนี้ อืม ดีเหมือนกันสุ่มไปตัวนี้ เอาไว้ อ่า วิวัฒนาการ <laughs> แม้ว่ามันจะยาวนานนั่นเอง โอเค ไปเริ่มกันเลย มันจะเสียเวลาในการตีบอสมันใช้เวลานาน เข้าผิดที่ครับ ขออภัย <laughs> โอเค มาเริ่มตีบอสหนึ่งกันเลย บอสสองผมก็ผ่านไปแล้ว โอเค บอส บอสสองนี่ผมตีด้วยกันสองคนกับเพื่อนผมเลยชนะไง อืม โอเคครับ เริ่ม มา พร้อมสู้ คุณบอสสวัสดี อุ้ย แหลกแหลกแหลก อึ๊บ <laughs> ก็ที่เขาไปใกล้ คือแบบคุณบอสนี่ก็ โอ้โห คืออยู่ไกลๆนะ คือจะเดินเข้ามาตีก็ไม่ได้อะอยู่ไกล อ่า คุณ อ่า อ้าว แฟนทอมคิงจะตายครับตอนนี้ ลาก่อนครับคุณแฟนทอมคิง แฟนทอมคิง นี่ผมตีรถไปน้อยหนึ่ง ใช่ใช่ ตัวสลัดก็จะตายเป็นตัวที่สองนะ โอเคครับ เอาละ เอาละ ถ้ามีฟักนี่ก็จะตีเร็วขึ้นมากเลยเนี่ย ไม่มีฟัก อยากรู้ได้ฟักเหมือนกัน ได้แต่ไอดีรอง ไอดีแท้ยังไม่ได้เลยฟักเนี่ย นั้นขอสามสิบวันหน้านะ ขอให้ได้ฟัก <laughs> ตอนนี้ลดไปกี่อะ โอ้ ลดไป เกือบหนึ่งหลอด แต่ก็ไม่ถึงหนึ่งหลอด ตายแล้วไม่นะ ลดไปเท่าไหร่เอ่ย สาม สามเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพัน <laughs> สามเท่าไหร่ก็สามเท่านั้นครับตอนนี้ สู้ต่อไปครับ สู้คนเดียว รอเวลา นี่ที่อาจจะมีเพื่อนผมมาตีช่วยนะ วงเล็บมังนะ ถ้าเพื่อนผมอยู่นะ เออ ตอนนี้ตีคนเดียว สุสลัดก็เลเวลเก้าเก้าเนี่ย เออ สู้อะไรได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ปล่อยครั้งหนึ่งก่อน อ้าว แฟนกิงตายแล้วเหรอ โอเคครับ แฟนกิงตาย ติ๊กติ๊ก อันนี้คงจะลดไปน้อย เพราะว่าผมผมเพราะผมเตรียมตัวไม่ทันเมื่อกี้มันแหลก มันก็เลยจะลดน้อย ผมเตรียมตัวไม่ทันนะครับ ให้แฟนกิงตายกับผมค่อยเปิดนี้ อ่า โอเค ตึ๊บตึ๊บ ดูมันตีค่อยมากเลยอะ <laughs> ตีแต่ละครั้งเหมือนตีค่อย แต่พอดูว่าถึงสามแสนเนี่ยเหรอเอาถึงสามเมื่อไหร่ไม่รู้เกี่ย ตายไปแล้วสองตัวครับ อุ้ยแหลก ทำไมต้องแหลกเนี่ย โอ้ย ไม่พอใจเลยแหลกเนี่ย ตาย ตายไปแล้วสาม ตายไปแล้วสี่ โอ้โห ตายมาตายไป ตายไปตายมาคราวนี้ เกิดมาแล้วก็ตีปั๊บ แล้วก็ตาย เออ อย่างนี้ก็มีด้วยนะ อืม อืม ถ้าเลเวลร้อยยี่สิบนี่มันจะตีเท่าไหร่วะ อยากรู้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะทำให้มันถึงเลเวลร้อยยี่สิบเลยคอยดู <laughs> พยายาม พยายาม ถึงแม้ดาวจะไม่ค่อยมีเยอะเถอะ <laughs> อืมอืม เออ นี่ ผมน่าจะตีไกลหน่อยนะ มันค่อยแบบจุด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 อ่ะ เออ มันค่อยไม่ใช่ ไม่ค่อยแบบ เออ อ่ะ อ่ะ แล้วกินตายก็ตาย คือไม่ใช่แค่แฟนต้องกินที่จะตีแรงนะ พวกเนี้ย ทุกเราตัวเอง ทุกเราทุกตัวที่อยู่ในสนามตีแรงหมด ไม่เว้นแต่บอสนะ ถ้าใช้ ยาเนี้ย บอสก็ตีแรงเหมือนกัน ตอนนี้ลด ลดไปเหลือ เหลืออีกสามหลอดครับตอนนี้ ตาย จุลรัตน์ตายไหม ตายครับ <laughs> แต่ต้องคิงนี่เลเวลน้อยที่สุดกับตายก่อน ก่อนเพื่อนเลยนะ เออ ตัวอื่นนี่ตายยากกว่าตัวแฟนตาคิงเลเวลร้อยแฟนตาคิงเลเวลร้อยสามสี่สามห้า <laughs> ยังตายทีหลังเลย โอ้โห อือหือลดมาเหลือ โอ้โหถือว่าดีนะ ตัวอื่นเนี่ยตัวเก่าๆของผมเนี่ยที่ตัวกากๆเนี่ยพวกทอแฟนทอมคิงอ่าแกะอ่าตัวถือดาบอะไรนี่แหละ เลเวลร้อยยี่สิบนี่ตีอ่ะประมาณแค่สองหมื่นประมาณแค่สองแปดอันนี้สามศูนย์สามสี่สามห้าเนี่ย ผู้คนไม่เข้าใจหรอก <laughs> มากไง นี่ถือว่าดีนะ เลเวลร้อยถือว่าตีดีมาก ถือว่า โหด แฟนทอมคิงนี่กากตัวเดียว แฟนทอมคิงก็จะตายคอยดู ปึ๊บ ตายแล้วครับพี่ อันนี้เหลือกี่หลอดเนี่ยโอ้โหไม่ให้ดูหลอดเลยนะ บังหลอดไว้เลย อ้าว หลอดสามจะหมดไปแล้วครับ งานเข้างานนี้ ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่เข้าใจผิด อ่าใช่จริงด้วย ลดไปลดไป อยู่ที่เวลร้อยเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยลืมดูเวลร้อยเท่าไหร่อ๋อร้อยแปดสิบอืมเวลร้อยแปดสิบ อันนี้มีตัวที่เวลร้อยอ่า ร้อยยี่สิบเลยนะมีมีเลเวลมากกว่าร้อยยี่สิบแค่หนึ่งแค่แฟนทอมคิงคนนั้นน่ะ ยังไม่ถึงร้อยแปดสิบเลย <laughs> อันนี้อาจจะลดน้อยหน่อยมั้ง อ่าก็โอเคครับลดไปถึงสาม สามล้านเลย อืม รอรอรอนี่ตีคนเดียวครับไม่ไม่มีใครช่วยเนี่ย ลดไปเยอะเลย เลเวลร้อย เลเวลร้อยสามสี่ เฮ้ยอย่าหลุดตอนนี้ดิเน็ตเน็ตจะหลุดใจเย็นใจเย็นเน็ตใจเย็น คือ ไม่เข้าใจจริงๆนะซิมเนี้ย ซิมซีจีอ่ะ มันทำไมมันหลุดบ่อยมากเลย หลุดบ่อยมาก มันกับเน็ตไอไฟล์มันหมุนมันหลุดมันหลุดมันหลุด โอ้โหจึก แล้วคิงก็จะตายนี้ ลาก่อนครับ โอเคเราก็ตีต่อไป ตอนนี้เหลืออยู่สองหลอด ตีต่อไป ตีต่อไปอะตีต่อไป ตึ๊บตึ๊บ อาจจะใช้เวลานานอย่างเงี้ยเออน่าจะใช้เวลานานเนาะดูมันจะใช้เวลานานไงไม่รู้ ตีต่อไปอะตีต่อไปจึ๊ก โอ้โหเหลือหนึ่งครึ่งหลอด ใช่ไหม เหลือหนึ่งครึ่งหลอดใช่ไหมโอ้นี่ลดน้อย สงสัยผมกะไม่ตรงมั้งเลยลดน้อย ถึงว่าทำไมมันเหลือหนึ่งครึ่งหลอด งั้นเหลือแค่ครึ่งหลอดแล้ว หรือหรือเวลาเลือดมันกลายกลายครึ่งเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า มันจะป้องกันดีขึ้นหรือเปล่า นี่ลองตีไกลไปนะ มันจะเดินช้า ไอ้ตัวนี้ก็ยิงอะเดินมาไอ้ตัวนี้ก็ยิงอะ <laughs> คือไม่ไม่บอสนี่จะตีไม่ได้เนี่ย จะเดินมาก็ตีจะเดินมาก็ตีอะ เอาแล้ว ครึ่งหลอดกำลังลดไปครับหนึ่งหนึ่งครึ่งหลอดกำลังลดครับ อ้าวจะตายหมดแล้วพี่อ่ะ นี่เอาตีแรงไปเลย ไม่แหลกแหลกแหลก ตีแรงตายไปหนึ่ง แต่ต้องกินตัวเสียสละเพื่อนเลยนะ ไม่ตัวอื่นอยู่รอด อ่าอีกหนึ่งหลอดครับ เย่เย่ ตีต่อไปถึงแม้มันจะนานตีต่อไปตีต่อไป ตีต่อไปตีต่อไป นี่ตัวนี้ตายแล้วแล้วก็จะฟื้นใหม่ ตัวตัวขี่มังกร อ้าวทำไมเหลือแกะตัวที่เหลือแกะกับตัวนี้เมื่อกี้ อ้าวในคืนนี้เอาลุ้นละลุ้นละตาต่อไปผมจะชนะไหม อ้าวลุ้นละคราวนี้ อาจไม่ชนะแต่แบบเฮ้ย มีโอกาสชนะถ้าเราได้ประมาณสามแสน สามแสนหกหมื่นเนี่ยหรือห้าหมื่นห้าหมื่นเก้าเนี่ยเราจะมีโอกาสชนะซึ่งเราทำ damage มันมากกว่านี้ โอ้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าตีสองครั้งชนะเลย จริงๆตีครั้งเดียวก็ชนะหรือตีสองครั้งก็ชนะเหมือนกัน มา ลดให้มันมากๆกันลูกเพิ่งตาย ตีแรงแรงพวกเรามาตีให้มันแรงกัน ตีแรงแรงตีแรงแรง พากันซัดขนาดนี้ บอส อ่าตายไปลูกยิงตายไปหนึ่งครับ จะสลับแฟนตอมคิงแล้ว จึ๊ก ก็ตัวนี้จะมีจะมีอ่าเหรียญตาที่ทำให้สตันนะครับ เกือบทุกตัวสตันนะ เหรียญตา stun หรือไม่ก็มี skill รอง stun ถ้าไม่มีเหรียญตา stun เออ อ้าว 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 จะแพ้หรือไม่แพ้ครับ อ้าว มาดูกัน อ้าว เอาแล้วครับ เอาแล้ว จึ๊กครับ เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย ตานี้คงยังไม่ชนะมั้ง จึ๊ก ตานี้คงยังไม่ชนะครับ เสียดายจริงๆ ตาต่อไปชนะแน่นอน อ่า เดี๋ยวแค่นี้เองครับ ตีเบาๆ ตีเบาๆ แค่นี้ถือมันแบบ ตีแป๊บเดียวก็ชนะแล้วนะตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นฮีโร่เก่าๆนี่ถือว่านานอยู่นะ <laughs> กว่าจะมาถึงเนี่ย ประมาณ โอ้โห อันนี้ใช้เวลาไปประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้ รู้คือ ยังไม่ถึงครึ่งครับตอนนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ปั๊บ ชนะแล้วพี่ไม่ต้องรออะไร นั่นไงครับ <laughs> แล้วก็จบไปกับบอส อ่า บอส บอสหนึ่งนะครับ อ่า บอสหนึ่ง แล้วก็ได้ อ่า ดาวมาสามพันกว่า ไม่ใช่ สามพันเจ็ดเท่าไหร่นะ นี่ ไงก็ฝากมาเข้าร่วมลีกผมเลยนะ ลีกผมนี่ อยู่ที่อันดับที่แบบไกลมาก คือจะลงอะไรก็ลงยาก คือต้องบริจาค คือต้องบริจาคอะไรมากๆ อืม เข้าใจไหม ลงอันนี้ก็ลงไม่ได้อยู่ดี เนี่ย อันนี้ก็ลงไม่ได้นะจริงๆ เนี่ย อันนี้ก็ลงไม่ได้ อ่ะ ทำไมอยู่ดีได้เหรียญหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตผมหลุดเหรอ ทำไมอยู่ดีผมได้ ผมได้ ผมได้ อ่า ถ้วยไปหนึ่งอัน นะ เอาผมงงเลยงานนี้ อ้าว ผมงงเลยงานนี้ ทำไมผมมีผมได้ถ้วย คือลีกผมเนี่ยยังลง ยังลงพวกนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆ ยังลงไม่ได้จริงๆ สงสัยเน็ตหลุดแน่นอน ก็ไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณครับ ไงก็เจอกันคลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ผมขอไป แก้เรื่องเน็ตหลุดก่อนนะครับ บายครับ เจอกันคลิปหน้าแน่นอน หน้าเน็ตหลุด